พี่จะหลอกพวกเองนะ เอ๊ะหยอกอะไรอยู่ตรงหมามีน่ะ ดูซิดูซิน่ะ <laughs> มามามาหามามีก่อน อย่ากัดน้อง ฟอนอย่ากัดน้อง ไปมาให้มาไม่กอดหน่อย ไหนกินข้าวยัง กินข้าวยัง เอ้ยน่ารักจังเลยลูกใครหนา ลูกใครหนา ลูกใครลูกใครคิดได้จังเลย เฮ้ยโตเป็นสาวแล้วดื้อจน ฟอร์ดมานี่แล้ว ต้องยุ่งเลยไม่ต้องยุ่งอีกตัวเล็กเลยอุ๊ย คิดถึงจังเลยคิดถึงหนูจังเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่นะ ไม่ ไม่เรียกใครนะอย่ามากัดเขานะอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอืม อ้อนอย่างกับเด็กน้อยเลยอ้อนอย่างกับเด็กน้อยเลย จะมากัดคอเขาเองจะมากัดคอเขาได้ยังไงอืมอืมกัดคอมามีได้ยังไง ตัวเลขมา <laughs> ฟังอาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ไม่ดื้อนะดื้อเหมือนกันเองนั่นนี่นี่นี่มือเป็นอะไรลูกฮะมือหนูเป็นอะไรมาดูซิให้มาไม่ดูก่อน ไหนมือเป็นอะไร ฮะมือหนูเป็นอะไร อะไรเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว กินข้าวยัง เรากินข้าวยัง กินข้าวแล้วเรากินข้าวแล้ว